เพราะว่าเชื่อไหมว่าพอตังหมดตะกร้าปุ๊บเนี่ยไอทีที่สิบสองเนี่ยแม่งออกเขียว แล้วไม่มีตังค์แล้ว <laughs> เนี่ยหมดแล้วอันนี้นี่คือแบบเรื่องจริงแบบเป็นจุดที่ผมแบบ กูเลิก <laughs> แล้วนึกไหม
ห้าล้านหมด
เออหมดเลยพอหมดเสร็จปุ๊บเครียดเดทีเนี้ยเอาตังค์เข้ามา เอาตังค์ของไอ้ไอ้เจ้ามือที่มันทำเว็บอะที่มันจะต้องได้ตังค์อะ
อืมอ่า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  ทำเว็บ
เราก็เครียดแล้วไงทีเนี้ยเอาตังค์เข้ามาทั้งเอาตังค์เข้ามาแล้วก็ไปเป็นทั้งไอ้ไอ้จะต้องไปจ่ายค่าหวยเขาอีกที่เราแทงเอาไว้อะทุกเจ้าเลยอะ ค่าหวยอีกแล้วไหนจะดอกเบี้ยที่เอารถไปจำนำเขาอีกไหนจะดอกเด้งที่เราไปกู้เงินในบ่อนเข้ามาอีกโอ้โหทีนี้แม่งปัญหาลุมเล้ารอบทิศเลยแม่งรอบด้านเลยทีนี้โอ้โหมืดตึ๊บ มืดแปดด้านของจริง แล้วคือแบบ ต้องปิดเครื่องโทรศัพท์อะเพราะว่าเจ้าหนี้แม่งโทรมาขู่บอกว่าเดี๋ยวกูจะเอาคนไปอุ้มมึงอะไรสารพัดเลยมึงเดี๋ยวมึงรอกูเดี๋ยวจะส่งคนมาหิ้วเลยแม่งเจ้าหนี้แม่งขู่ผมสารพัดเลย ผมก็เชื่อเฮ้ยทำไงดีวะ กลับจากบ่อน นั่งรถกลับจากบ่อนมาก็แวะก่อนจะถึงบ้านผมเนี่ยมันจะมีศาลพระพรหมใหญ่ๆเลย
ศาลพระพรหม
ศาลพระพรหม แล้วผมเนี่ยเป็นคนที่กลัวคำสาบานถ้าผมสาบานอะไรแล้วผมจะไม่ทำ เพราะเป็นคนที่รักษาคำพูดเกี่ยวกับเรื่องคำสาบานอะไรเงี้ยเป็นคนที่กลัวมาก ก็ตัดสินใจแวะศาลพระพรหมเป็นศาลใหญ่ๆเลย ก็ไปยกมือไหว้พระพรหมเลยก็บอกว่า บอกว่าข้าพเจ้าเนี่ยหมดหนทางแล้วไปยกมือไหว้ก็คือไม่มีใครคุยแล้วคุยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว <laughs> คือตอนนั้นไม่ได้ไปคุยกับใครแล้ว